พ้อแล้วพี่น้องคะพี่น้องพ้อแล้ว ว่าสิแวบเข้ามาเบิงพี่น้องก็พ้ออีหลีตัวละจ้า เห็ดยูคา แวบเข้ามาเบิงกันนะ พ้ออีหลีจ้ะพี่น้องเบิงติล่ะ นี่ อุ้ย ดอกงามอยู่จ้ะ สิได้หาแบบจริงจังเลยบัดนี้ อือพุ่นน่ะ พี่น้องข่อยสิกองไว้นี่ก่อน เออ หลังจากที่เฮาแล้วเวียกแล้วงานเสร็จภารกิจ หลายๆอย่าง หลังจากที่บ่ได้หามาหลายมื้อเลยจ้ะ มื้อนี้ก็สิพามาหา เห็ดอีกแล้วจ้า พี่น้อง อุ๊ยคอหัก <laughs> แต่ว่าดอกงามงามเห็ดป่านี่ แต่ว่าก็อยากหกแน่เนาะค่ะเนาะ เน่าแน่ก็มีเด้ค่ะ ทุกคนย่างมาเน่ามีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวก็พาโอ้ยนี่เด็ดดอกหนึ่ง นี่นะ ดอกงามแฮงพุ่นน่ะ พี่น้อง เห็ดป่านี่ดอกงามเด้อสิบอกให้ แต่ว่าหักหก หกอหลี นะ หกอหลีอะหลอมันเอาเนาะ มันยังเอาอยู่เห็ดก็เลยยังออกค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ตะกร้าอยู่ทั้งนอกพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวสิไปเอาตะกร้ามาใส่ เห็ด จ้ะพี่น้องซ้ำนี่แหละจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกกันเด้อ